การผลิตกระถางชีวภาพนำเปลือกไข่มาผสมกับเส้นใยฟางข้าวและแป้งมันสำปะหลังโดยใช้อัตราส่วนดังนี้สูตรที่หนึ่งเปลือกไข่เอียบผสมเปลือกไข่หยาบสามสิบกรัมต่อเส้นใยฟางข้าวสามสิบกรัมสูตรสองเปลือกไข่เอียบผสมเปลือกไข่หยาบสี่สิบกรัมต่อเส้นใยฟางข้าวสามสิบกรัมสูตรสามเปลือกไข่เอียบผสมเปลือกไข่หยาบห้าสิบกรัมต่อเส้นใยฟางข้าวสามสิบกรัมทุกสูตรจะผสมแป้งมันห้ากรัมต่อน้ำห้าสิบมิลลิลิตรจากนั้นคนให้เข้ากันและนำไปขึ้นรูปค่ะ ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์กระถางชีวภาพนำส่วนผสมในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองและสูตรที่สามโดยต้มแป้งตามอัตราส่วนแล้วนำส่วนผสมตามสูตรใส่ลงไปในแม่พิมพ์ขนาดกว้างห้าเซนติเมตรยาวห้าเซนติเมตรสูงห้าเซนติเมตรแล้วนำไปตากแดดเป็นเวลาหกชั่วโมงและนำมาแกะออกจากแม่พิมพ์ค่ะ การศึกษาลักษณะทางกายภาพของกระถางชีวภาพนำกระถางชีวภาพที่ได้จากเปลือกไข่ผสมฟางข้าวตั้งแต่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามมาศึกษาลักษณะทางกายภาพโดยศึกษาลักษณะทางกายภาพได้ดังนี้คือสีการขึ้นรูปน้ำหนักของกระถางชีวภาพและบันทึกผลลงในตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สอง นำกระถางชีวภาพที่ได้จากเปลือกไข่ผสมใบข้าวโพดตั้งแต่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามมาศึกษาลักษณะทางกายภาพโดยศึกษาลักษณะทางกายภาพได้ดังนี้คือสี การขึ้นรูปและน้ำหนักของกระถางชีวภาพและบันทึกผลลงในตาราง หนึ่งจุดสอง ค่ะ